โอ้โห กูไปทางผิดทางเพื่อน
My back! Oh, my back!
Nightmares creep while you and me repeat.
กำลังไป
This bittersweet heat
มาเร็วเร็วเร็วทั้งพี่เนี่ย
is suffocating.
เออ
I'm waiting
โอ้ ย
and always hesitating. Kryptonite desire, set my heart afire.
โอเค
ตามยัง
บอสชุบไว้ชุบไว้
Heart on fire.
ลุกขึ้นมา
Set my heart afire.
จะนอนทำไมล่ะ
เฮ้ย
Yeah.
โอ้ ขอปั๊มยาก่อน
ล่วงหนึ่ง
เหลือที่เราเหลือที่เราแล้ว
ผมล่วงว่ะข้างบนข้างบน
กูติดใครวะเนี่ยตรงไหน
ข้างบนข้างบน ข้างบนมันชุบอยู่นะ ขึ้นเลยโป้
ไหนอะ
แล้ว
เออตาย ตอนนี้กู
ไป
เราต้องเป็นมือที่สองแล้ว
ไป
โอ้ย เออ
With crimson secrets and forbidden bliss,
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตาย น่ะ
can't stay still, don't stop that thrill.
เออ
เฮ้ยใครล้างของผมเนี่ย
My bones crave your skin,
โอ้
โอ้โดนพี่โดนล้านไปตัวนึงอ่ะ
temptation within, mistakes ignite the
อะไรวะ เนี่ย
ตรงหน้าใคร
เนี่ย
silence.
ล้างของผมเนี่ย
พี่ไม่ช่วยเหลือเลยเนี่ยโอ้สกอร์ไม่สวยเลย
อะไร
Nightmares creep while you and me repeat.
เดี๋ ยวผมฆ่าแค่ตัวเดียวพี่ใจเย็นใจเย็น
This bittersweet heat
เจอหรอก
โอ้
is
ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
suffocating. I'm waiting and always hesitating.
โอ้ยเฮ้ย
Kryptonite desire, set my heart afire.
เดี๋ยวระวังพี่
Heart on fire.
ด้านหลัง
Set my heart afire.
มึง
เอา
<laughs> มึงก็มาชาร์จยาก่อนกูสินะ สวัสดีปีใหม่ ให้เล่นเพลงแค่นี้แหละอย่าติดลิขสิทธิ์โอเค
ไม่เจอใครเลย
มันอยู่ในนี้ ไหน
ข้างบน
ไหนมันอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างแอบอยู่
มีข้างบนมีข้างบนด้วย
กี่ตัวประมาณกี่ตัว
สองตัวลงแล้วลงแล้วลงแล้วพี่แอน
เดี๋ยวก่อนตีดิ
โน้น โป้ระวัง
หนึ่งศพ
มันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
ดูดิ
Connect the dots straight to the start of intoxicating want.
เนี่ย เจอ
โอ้
สวย
ย
Lingering touch, these soft words whispered in the dark. Set my heart afire.
แย่แล้วเนี่ยแหละ
Reloading. Enemy down. I spy an enemy. I spy an enemy. 1 second. We got this.
มาโป้
มันขึ้นได้ มันขึ้นได้เปล่านะ ไม่ต้องหรอกกูส่งคอให้กูส่งคอให้ปล่อยแล้วมันตายแล้ว <laughs> ส่งคอให้
พี่แอนอยู่ห้องผมนี้
โอ้โป้อะไรเนี่ย
โอ้ย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
มีของเล่นเพียบ ไปเลยไอ้สัตว์ ดูดิดูดิดู
ไปไหนละ
แต่ว่า
ไปทางกู ข้างหลังกูสัตว์เอ้ยนะ ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
พี่เห็นไหมล่ะเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้า เฮ้ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่โป้ พี่แอง
โอ้ยตาย
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดไป
โป้ระวัง มาดิ ไม่มีปืนไหวเฮียเอ้ย
ไอ้สัตว์สโมกมึงแดกไป มึงแดกไปมึงเห็นไหมกูได้สโมกไอ้สัตว์
โอเค เฮ้ย
มันนี่อย่าหลบเรดาร์ผมอย่าหลบเรดาร์ผม อย่าหลบเรดาร์ผม
อุ้ยของทอง เร็วเลย
ไปไหนวะ
กรอบม่วงกรอบม่วง
เฮ้ยเหมือนมีคนลงมามีคนลงมา ไอสัตว์ลงมาโง่
ตาย
ใช่เดี๋ยวค่อยยิงเดี๋ยวค่อยยิง
มันเห็นแล้วน่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
เฮ้ยเข้า อุ้ยมึงเจ็บไปดิสัตว์ เฮ้ยหลังเข้า
บอลชาร์จ
หลังเข้านะ
เฮ้ยออกก่อนออกก่อนไปนี้ไปนี้ เร็วเร็ววิ่ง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 เราอยู่ศูนย์กลางเลยตรงเนี้ย
เจอคนตรงนี้เจอคนตรงนี้เจอคนตรงนี้บอล
เจอคนเหรอพี่แอง พี่แองถอยก่อนพี่แอง
พี่ถอยแล้วพี่ถอยแล้ว
โอ้โดนหลอยว่ะตรงนู้นอ่ะ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยมาก่อนถอยมาก่อน บอลก็เจ็บอยู่นะ โป้โหโป้ไปไกลเกิน
One opportunity.
สวย
To seize everything you've ever wanted in one moment.
ใครขึ้นสลิง
To capture.
ได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้ว
ได้ปืนละ
มาเลย ระยะประชิดกันตาย
ตอนอยู่นี่ตอนอยู่นี่
ผมบอกเลยระยะประชิดก็ตายอ่ะบอกเลย ยูมันวิ่งขึ้นมา ใช่ป่ะ มาเด้รอต้อนรับเลย
ใครไม่ขึ้นสลิงไปขึ้นสลิงมาวะ
หลัง แย่หลัง ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
ขอบ้าน
โอ้ระวัง
โอ้ยฟัด มึงหลบเก่งจังวะเออหลบเก่งจังวะ
มันวนมาอีกรอบนึงแล้ว ไอ้สัตว์ต้องให้กูเปิดคิวไอ้สัตว์ไม่มีเหี้ยเลยสัตว์ แย่งง่ายๆมาก ลองนะเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้า ร่วงหนึ่ง โอ้ช่วยโป้ สองโอ้โหนี่ยิงเข้าหัวอย่างเดียวเลยสัตว์ มึงยังไม่ล้มอีกเหรอเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยไป ได้แล้ว เฮ้ยใครมาใครมันล้มเนี่ย
ไปได้แล้ว
ไปพี่แหละเฮ้ยมันมาแล้วพี่แอง ขวามา
ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังกูวะ
เออตายซะ
เฮ้ยหมวก
เฮ้ย
นะ
พี่เลือดหน่อย
มา
ตายซะตายซะ
โอ้ปืนหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย
ทำไมตอนนี้เราโหดจังวะ
เฮ้ยใครเนี่ยสัตว์ตกใจต่อยแม่งเลยเนี่ย มีอีกแล้วเหรอ
มีบ้านหน้า
ผมมีกระสุนแล้วว่ะ
โอ้ยเหี้ย
มีห้านัด เสียงปล่อยก่อนเนาะเสียงเปิด เสียงเดียวป่ะ ลงเลยสัตว์
เนี่ย
มาโดดมา
โอ้โหไอ้ ไม่มองไม่เห็น
ล่วงไปเลยสัตว์
มึงตาย
ไอ้สัตว์นี่
เออ มึงตายมึงตาย
โอ้ พี่แองก่อนโอ้ยทำไมเราลุยกันโหดจังวะ
ต้องอย่างนี้แหละเล่นน่ะ
เฮ้ย ขวา ซ้าย มานะมานะ
โอ้ยระวัง
มานะ
โอ้ยตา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 ย
ถอยก่อนเร็ว แยงถอยก่อนแยงเข้าบ้านเข้าบ้านเราได้เปรียบบ้าน มาแล้ว ถอย
โอ้ย ปาก่อนแล้ว
โอ้ยเอ้ย นี่อยู่รวมอยู่รวมอยู่รวม มาแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีกหนึ่ง
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวบอล สู้มันบอลเร็วมันจะตายแล้ว
เออเหี้ย
มาเลยแม่มาทัวร์ตอนเนี้ยแหละ มาทัวร์ตอนเนี้ยแหละไอ้สัส
Is not here, so I will pick you.
เฮ้ยเหมือนจะมีคนมาเนี่ย
Warning. Ring movement in progress.
อยู่ซ้ายมือเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว นั่งเป็นบอยแบนด์เลยเนี่ย
มึงเข้ามาก็คือตายมันไปนู่นเหรอพี่
โหบานเลย
เอาขึ้นเลยครับแย่งผมขึ้นแบบใหม่วะ ไอ้สัตว์
ตาย
ถึงข้างบน มีอ้วนอยู่บน อ้าวไอ้อ้วนตายเหรอ
ตายแล้วตายแล้วไอ้อ้วนอ่ะ
โอ้ตายแล้วไงเนี่ยลงมาแล้วไม่มีดีอ่ะหาย
เอาระเบิดระเบิด
เฮ้ยแย่ ระวังไปนู้น
ขอช่วยดูหน่อย
โอ้ระวัง
เออ
เฮ้ย
ตายไอ้เหี้ยไผ่ อ๋อนี่
เจ็บหนักทุกตัวเลย ถามเจ็บทุกตัวแล้วกูจะไปด้วยก่อน เฮ้ย ล่วงไอ้สัตว์วิ่งหนีไปไหนไอ้สัตว์มันถึงเวลาไล่ล่าแล้ว ขวาอยู่ไกลๆอย่าเข้าไปปาเบิร์ไปแล้ว ตายดิ ตายแล้ว
ยัง
มีด้วย
ผมตอบพอ จบแค่นั้น
เฮ้ย
โอ้ยมี
โอ้ยกอดทองด้วยกอดทองด้วย
เฮ้ยระเบิด
ไปว่าไง
อ๋อมีคนแตกมีคนแตก ล็อก
โดดไปกลางเหี้ยวะสัตว์
อยู่นี่อยู่นี่นี่
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ไปไหนไอ้สัตว์ไปไหน ไหน ว่าเจอลงหามันเลยตัวเดียว เฮ้ยสองตัวนี้ใกล้นี่
ไปไหนวะ
วางไปดิวางเข้าไง
ข้างใน ข้างใน สัตว์จะเล่นกู
โอ้ยมีคนมามีคนมา
ดูมันใครอ่ะมีเราหรือพี่ใคร
ยิงเรายิงเรา
มีเรา
อยู่เฉยอย่าออกมาอย่าออกมา เดี๋ยวเราจะ มีแต่ดาว
แล้วกลับมา
นี่ รถยัง
โอ้ยไม่โดนเว้ย
นี่เขาเลี้ยงลูกไอ้สัตว์
กูมี62นัดอะทนายอ่ะ
เปิดเก็บเดี๋ยวเพิ่งยิง ถอยก่อนเดี๋ยวเราดึงได้อยู่เฉยก่อน มันต้องเข้าวงปะไม่งั้นอะต้องเข้าดิ
ต้องเข้าต้องเข้า
โอ้เรา สองคนเลยพวกเราสองคน พี่ก็ระยะให้ระยะไกลไม่ได้
อุ้ยยิงผ่านต้นไม้มาสัตว์ยิงผ่านหญ้า
นี่ใครวางอ่ะใครปา
ผมอยู่หลังเขาอ่ะ ผมต้องปาตีอ่ะปาตีดีๆอ่ะ
นั่นไงคนยิงก่อนคนยิงก่อน
เออ
เห็นปะเห็นปะนั่นน่ะข้างใต้
ก่อแตก
มันอยู่ไม่ได้ เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
โอ้ย
มา
เฮ้ยบอล
จะน็อกแล้วจะน็อกแล้วไอ้ตัวนั้นจะน็อกแล้ว น็อกแล้วน็อกแล้ว
ผมปั๊มด้วยก่อนนี้ยังไม่ไหวว่ะ
ไปยิง
ยืมก่อนนะยืมก่อนนะ ไอ้เหี้ยลูกเสือไม่มีทางซ้ายมา
เออลงมา เฮ้ยเนี่ย
เรา ถ้าเขาไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วตายแล้ว
หรือฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งขวาไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วมั้งพีทตายแล้วล่ะพีทผมยิงตรงนั้น
ขวาขวาขวา ขวาผมไม่ได้ยิงตอนมันน็อกหนึ่งคน
ตรงนั้นมันมีศพป่ะพี่มีแม็กวะน่ะ
ไม่มีจบ
เฮ้ยไปเล็งเหี้ยอะไรเนี่ย
ยังอยู่แล้วอ่ะ
เอาดิต้องเอา มันตัวลูกกระจอก มาอย่างนี้ก็เสร็จเลยดิสัตว์ เนี่ยช่วย
เอาดิ
ไอ้สัตว์มาดิ
นั่นเนี่ยบอลบอลมาเก็บก่อนแดง
มีผมมีก่อแดงพี่เอ้ยผมทิ้งทำไมวะ
นู่นอยู่ในตึกนู่นกล่องนู้นกล่องนู้นตึกเลย ตึกนู้นตึกเลย
เฮ้ยมีทนายว่ะ
เออใช่
แต่ตอนนี้ไม่ใช้เฮ้ยข้างบ้านผมมา โอ้โหสัตว์ต้องไปเลยไอ้เหี้ย หมอระวัง หมอระเบิดแล้วหมอเอา
โอเคตาย
เข้าวงเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เฮ้ยบอลระวังระวังระวังตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคน
เห็นป่ะเอาดิ ประชาชนตี มีอะไรใส่ยัง เจอกู
โอ้ย
เอาดิ รออะไรล่ะพี่
โอ้
ยอมรับเลย ยอมรับเลยว่าเอาจริงอ่ะ
เออ อ่า
ดูก่อนดูก่อน damage เท่าไหร่
ถ้ามันมี2,000นะบอล
โอ้2,000 กว่าเลยเหรอ
ของผม2,300ไอบอล
11สวยมาก
ไอบอลฆ่า10 คนผมฆ่า6 คน
นะ มีปืนเลยเฮียกู
เฮ้ยกูลืมไปไม่ใช่เป็นลูกซอง
We are inside the next ring.
โอ้
ตัวบอล มาชุบก่อนชุบก่อนอย่าตามชุบ
Perhaps you will consider
ทันป่ะ
now.
ทัน
โอ้ยเฮียจะมา
ฟัง